แคม นั่นไงหมาป่าธนูมาแล้ว โอ้ที่หิน โอ้มันมาจากไหนกันเนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยตีตี ฮะ ตี ตีกี่ทีเนี่ย ต้องรีบหนีแล้วต้องรีบหนีแล้ว กินเป็นคิก กิน กิน เอ้า เป็นอยากจบแบบง่ายๆที่เพื่อนบอกอ่ะ ต้องข้ามอีกสะพานอีกฝั่งนึงเหรอ แต่ยังไม่อยู่ตรงนี้ละไว้ละ ว่าจะไปฝั่งนี้เดียว มันไปไม่ได้หรอ โอเคมาถึงแล้ว เราจะรีบไปตรงนู้นดีกว่า ฮะ โอ้โห ไม่ดีกว่า แต่ว่าไม่ถูกต้อง แต่ว่าไม่นะ แต่ว่าแต่ไม่ควรไปนะ ฉันควรไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่เราควรไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปดีกว่า กิน โอ้โห อาหารหมดแล้ว เย่เต็งอยากจะไปฝั่งนี้เลยจะไปฝั่งนี้ ในที่สุด ฉันก็มาถึงตรงนี้สักที เฮ้ยฉันไม่ไปฝั่งนู้นหรอก อ่ะเดี๋ยวก่อน บอกว่าไม่ง่ายไงเธอ แก อะไรอ่ะ ฉันเข้ามาตรงไหนลูกแตงเข้ามาตรงไหน ดูแถวยังถือดาบไปไม่รู้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ว่าคนไปทางออกไหม นั่นไงถึงตาแตงแล้วที่แตงต้องจัดการ ควาย ตัวนี้ ถึงเวลาที่แตงจะต้องจัดการควายชนิดตัวนี้ ฉันจะต้องจัดการมันให้ได้ มันมีพลังไหม แต่ว่าไปทางฝั่งนู้นมีแต่ว่า ไปฝั่งนี้มันจะจบง่าย เข้าไปแล้วจบเลย อันนี้มันนานกว่ายิงอีก อะไรอ่ะ เฮ้ยต้องเก็บคริสตัลไปให้ครบเหรอ ครบ ยัง โอเค ขอเก็บให้หมดก่อน อะไรอ่ะ ยังเก็บไม่ครบเลยคริสตัลอ่ะ นี่ไงอะไรเนี่ย บึม ฉันไปทำอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ฉันทำอะไรให้เขาอ่ะ โอ้โอ้ ฉัน ยังจะเก็บคริสตัล ฉันเก็บครบหรือยัง เอ้ยฉันเก็บครบแล้วนี่นา ต้องยังไงต่อ แต่กินแตงต้องทำอะไรต่ออ่ะฉันเก็บครบแล้ว จบ เกหลอกให้ฉันเก็บคริสตัลอย่างนั้นเหรอ โอ้โห นั่นไง ตอนนี้ทั้งเมืองมันกลายเป็นสีเทาทำไมมันท้องฟ้ามันเป็นสีแบบ โอ้ย นี่ไง โอ้ตอนนี้เลือดเต็งเหลือน้อยมาก โอ้จัดการได้หมดแล้วแต่เลือดเต็งเหลือน้อยมากคือแบบเต็งอย่าเหยียบลาวานี่คือหยิบทีเดียวตาย แต่ไม่น่าไปเหยียบลาวาตอนนั้นเลยอ่ะไม่รู้ โอ้ เต็งหนีก่อนดีกว่า เลือดเต็งเหลือสี่อ่ะ โอ้ยมันไม่ยอมไม่อ่ะมันบินขึ้นฟ้า เลือดฉันเหลือสี่เองนะ ฉันคงต้องไปจัดการเส้นนี่ละ นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง โซ่หลุดแล้ว โอ้ ไม่ หลบ โอ้แผ่นดินสั่น อย่าไปตรงนู้น เลือดแต่งก็เหลือสี่ก็เถอะ นี่ไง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  แล้วเชือกเหลืออีกสอง กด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  ปูดเลย อุ้ย ฉันไม่อยากตาย นี่ นี่ตัดตัด มันเหนื่อยแล้วใช่ไหม ปูด มันปูดทั้งสองข้างเลย เย้ รอดแล้ว แน่นอนนั้นรอดแล้วเหรอ ไม่น่ารอดนะคราวนี้ มันตายแบบท่าอย่างนี้ หลังจากนี้ควายธนูมันหายไปหมดแล้วนะ เย้เมืองกลับมาเป็นสีสันเหมือนเดิม หายไปหมดเลย ไม่เหลือเจ้าแล้วหนูพี่ หนูไปจัดการควายหนูนั่นมาเลย แล้วแม่ของเราอยู่ไหน เราจะไม่มีทางจบ นี่มันก็บ้ากันละ What the เย้ ในที่สุดก็ ชนะแล้ว สำหรับใครที่อยากชนะนะ ก็ลองทำแบบเต็งได้เลยนะ ในภาค2เย้ชนะแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง